ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเองCGGH778 นะ หรือเรียกสั้นๆว่า Noob GA 94 ตัวนั่นแหละ วันนี้ผมจะมาสอนหาไอ Time essence กันนะครับทุกคนหรือว่าไอนาฬิกาทรายหานี่นั่นเอง การหานาฬิกาทรายหานี่ก็จะมีโอกาสได้ก็คือทำ Delivery Quest หรือ Quest ตรงนี้มันก็จะมี Defeat iTab หรือไอ item นั่นแหละ ก็คือแล้วก็จะเล่นแบบโหมด medium โหมด easy จะไม่มีโอกาสได้เลย โหมด normal จะมีโอกาสได้ 25% โหมด hard จะมีโอกาสได้ 50% แล้วก็โหมด boss rush น่าจะประมาณ 25% เหมือนกันมั้งครับ ส่วนของโหมดที่ผมอันนี้ผมจะมาสอนเอาแบบ quest แบบนี้นะ ผมจะมาสอนเอา quest แบบนี้ ก็คือขั้นแรกรอเกมแป๊บหนึ่งรอสัก โอเค เมื่อเข้ามาแล้วให้คุณเลือกโหมดน้ำแข็ง แล้วเลือกด่านอะไรก็ได้ และให้เลือกตัวที่คิดว่ามันไปไวส่วนผมจะเลือกไอ้ dummy แล้วกัน เมื่อคุณได้แล้ว ให้คุณบินมา ให้คุณบินไปตรงนู้น นี่ตรงนู้น บินไปตรงไกลๆสุด และรอมันหยุดบิน คุณเห็นศพตรงนั้นไหมนั่นแหละ สิ่งที่เราจะไปเอา และสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเดินไปหา เดินไปหาเสร็จปุ๊บ มันจะมีข้อว่า interact ออกมา ให้คุณกดเข้าไป เมื่อคุณกดเข้าไปแล้ว มันจะเข้าสู่อันนี้ ซึ่งขอตัด เมื่อเรามาถึงไอ้โหมดหานี้แล้ว มันจะมีคนสองคนคุยกัน แล้วก็ปล่อยให้มันคุยกันไป มันคุยอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพูดถึงเรื่องอะไรกัน เพราะผมก็เขียนภาษาอังกฤษด้วยก็ดูทีวีแล้วกันต่อไปนะครับ ให้คุณพุ่ง ให้คุณตามหา Clockman ที่หายไป ไม่ได้เรียกว่า Clock Boxer Boxer ที่หายไม่ดีเออ ชื่อเลยนะบิ๊กเบลเลอร์หาบิ๊กเบลเลอร์หุ่นยนต์บิ๊กเบลเลอร์นั่นเอง ซึ่งเราจะเจอเขาตรงนี้ให้เรายืนไปที่เขาหรือกดไปที่เขาก็ได้ แล้วเขาก็จะโผล่หัวมา แล้วเราก็จะถูก warp มาที่ด่านน้ำแข็ง ให้เราเดินไปตรงนู้น แล้วเราก็จะได้สู้กับไอแท็บแต่ย้ำว่าสู้กับไอแท็บนะ จะมีโอกาสได้นาฬิกาทรายแบบไม่ทำ quest ประมาณ50หรือ25นี่แหละ ส่วน วิธีการสู้นะครับทิปง่ายๆ ก็คือไปยืนอยู่ตรงนี้มัน ถึงแม้จะโดน damage แต่ก็ดีกว่าเดินไปเดินมา ให้คุณยืนอยู่ตรงนี้ไป ให้คุณเดินอยู่ตรงบนหัวมันไปเรื่อยๆอยู่ตรงนี้ไปเรื่อย ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวยืนไปเรื่อยถึงแม้มันจะตีคุณเจ็บแต่คุณก็สามารถฮิวเลือดได้ แล้วมันจะมีก้อนนี้ออกมา ถ้าคุณคิดว่าคุณพุ่งทันก็พุ่งเลย นี่ครับเมื่อเขาล้มแล้วเราก็รีบลงไปต่อยเขาเลยครับต่อย ทำงี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเข้าเฟส2และเกร็ดที่ผมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะบอกนะครับเมื่อไอ้ก้อนหินตรงนี้เกิดมา มันจะมีคำว่าเสียงติ๊ดออกมาทีนึง ถ้าแล้วให้คุณรีบพุ่งเลยนะครับถ้ามันมีเสียงติ๊ดออกมาหรือถ้าคุณพุ่งไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับแต่อย่าโดนบ่อยเกินไม่งั้นคุณอาจจะตายได้ แล้วต่อไปครับเข้าเฟส2นี่จะเป็นเฟส 2.1.5 นะครับ 1.5 ซึ่งเฟสนี้มันจะเข้ามาต่อยกับเรานะครับใช่ไหมวะ น่าจะใช่ เขาจะเข้ามาต่อยกับเราแล้วครับซึ่งมันก็น่าจะเจ็บมั้งหรือไม่รู้แล้วเขาก็จะกระทืบพื้นใส่เราด้วยนะครับ ถ้าคุณกัดจังหวะได้คุณก็หลบไปเลยแต่ผมจะไม่หลบเพื่อทำให้มันอันนี้ เมื่อเขาลงมาจากพื้นแบบนี้นะครับให้คุณพุ่งไปเลยนะครับ และอย่าเพิ่งเดินเข้าไปนะครับรอน้ำแข็งหายไปก่อนไม่งั้นคุณก็จะได้รับ damage ต่อเหมือนเดิม และคุณก็สู้ต่อไปแล้วครับ เมื่อเขาเข้าสู่เฟส2นะครับเขาก็จะวิ่งมาใส่เราเลยครับรีบวิ่งแบบ เขาก็จะวิ่งใส่แล้วนะครับจังหวะนี้ให้เราต่อยเขาไปเรื่อยนะครับแล้วจนเขาตายนะครับ แล้วเขาก็ตายไปที่เรียบร้อยครับ ซึ่งถ้าเรามี quest นี้นะครับเราก็จะได้1นาฬิกาทรายมาแบบการันตีนะครับ 100% ส่วนถ้าเราไม่มีนาฬิกาทรายเราไปเล่นนะครับจะมีโอกาสประมาณ 50-25% ที่คุณจะได้นาฬิกาทรายเหมือนกันนะครับ ซึ่ง สำหรับคนที่รู้ผมก็ มาสอนให้นั่นแหละแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ผมก็มาสอนให้คนที่ไม่รู้นะครับก็สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย